เปิดตัวแล้วที่อินเดีย POCO C สามสิบเอ็ด สมาร์ทโฟนรุ่นเล็กราคาเริ่มที่ สามพันหกร้อย บาท ใช้ชิป Helio G สามสิบห้า จอ หกจุดห้าสาม นิ้ว กล้องหลัง สาม ตัว แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ ช่วงนี้จะออกจากบ้านแต่ละทีก็กลัวเหลือเกินครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นแมสใช่ไหมครับ แต่จะซื้อที่ไหนดีล่ะครับ วันนี้ผมมีร้านใน Shopee ร้านหนึ่งมาแนะนำครับ นั่นก็คือร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง สะกดให้ฟังชัดๆอีกครั้งนะครับ Z O M O สองศูนย์สองหนึ่ง ร้านนี้เขามีแมส เค เอฟ เก้าสิบสี่ ทรงเกาหลี ทรี ดี ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ เพราะเป็นแมสที่แนบไปกับใบหน้าที่ปกป้องได้อย่างมั่นใจ และมีให้เลือกหลากหลายสีด้วยครับอ้อ นอกจากแมสสำหรับผู้ใหญ่แล้ว ยังมีแมสสำหรับเด็กด้วยนะครับ และยังมี face shield แมสแบบ สาม ชั้น สเปรย์แอลกอฮอล์อีกด้วยครับ ขอบอกครับร้านนี้ถูกมากเลยครับ แถมยังมีแบบยกกล่องได้ด้วยครับ สนใจรายละเอียดร้าน ZOM-O สองศูนย์สองหนึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ ล่าสุดทาง Poco ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นเล็ก อย่าง POCO C สามสิบเอ็ด ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยมีสเปคแบบครบครัน ในราคาย่อมเยาอีกด้วยครับ มีหน้าจอไร้ขอบ มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า หน้าจอขนาด หกจุดห้าสาม นิ้ว คมชัดระดับ เอช ดี พลัส ตัวเครื่องมีคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็นมาตรฐาน พี ทู ไอ ใช้ชิปประมวลผล gaming อย่าง MediaTek Helio G สามสิบห้า ให้แรมขนาดสูงสุด สี่ กิก พร้อมรอมขนาดสูงสุด หกสิบสี่ กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว ที่มีเลนส์หลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อม Night Mode สำหรับถ่ายภาพเวลากลางคืน หรือที่แสงน้อยโดยเฉพาะครับ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีระบบสแกนใบหน้า มีทั้งหมด สอง สีคือ สีฟ้า Royal Blue และสีเทา Shadow Grey ครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟน POCO C สามสิบเอ็ด มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สาม กิก รอม สามสิบสอง กิก ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สามพันหกร้อย บาท และรุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย บาทครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ